พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมยากอบบทที่ 3 ข้อที่ 13 ถึง 18 ลักษณะปัญญาที่แท้จริง
มีใครบ้างในท่านทั้งหลายที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ ให้เขาแสดงออกมาด้วยความประพฤติที่ดีงาม คือด้วยการกระทำที่สุภาพอ่อนโยน พร้อมด้วยปัญญาของเขา แต่ถ้าหากในใจของพวกท่านมีความขมขื่น เพราะริษยาและมีความมักใหญ่ใฝ่สูง ก็อย่าโอ้อวด และอย่าต่อต้านความจริงด้วยการโกหก ปัญญาอย่างนี้ไม่ใช่ปัญญาที่มาจากเบื้องบน แต่เป็นปัญญาฝ่ายโลก ฝ่ายเนื้อหนัง และฝ่ายผีปีศาจ เพราะว่าที่ไหนมีความริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูง ที่นั่นก็มีความวุ่นวายและการทำชั่วทุกอย่าง แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข การผ่อนหนักผ่อนเบา การยอมรับฟัง การเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา และผลดีต่างๆ ไม่มีการลำเอียง ไม่มีการหน้าซื่อใจคด และพวกที่สร้างสันติ ซึ่งหว่านด้วยสันติ ก็จะได้รับผลคือความชอบธรรม
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะกลับมาเจอกันในรายการพรยามเช้านะคะ เช้านี้อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้าย ยังคงอยู่ในพระธรรมยากอบนะคะ บทที่ 3 ข้อที่ 13 ถึง 18 นะคะ อาจารย์ฝ้ายให้หัวข้อว่าลักษณะปัญญาที่แท้จริงนะคะ คนที่มีปัญญาในพระคัมภีร์นะคะ คือคนที่รู้ว่าควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะ พี่น้อง ท่านยากอบได้ถามคำถามนะคะ ว่าผู้ใดในพวกท่านฉลาดและมีความเข้าใจแล้วจงดำเนินชีวิตด้วยการแสดงออกมาโดยการดำเนินชีวิตที่ดี โดยการกระทำอันถ่อมสุภาพนั่นเอง บางคนอาจจะบอกว่าฉันได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ฉันเรียนต่อปริญญาโท ฉันสามารถทำโปรเจกต์ใหญ่ได้ ฉันเก่งขนาดไหน ถ้าให้เราเอาความรู้ของพี่น้องแต่ละคนที่เก่งกาจมารวมกัน ในปัจจุบันเนี่ยก็มีมากเลยนะคะ พี่น้องไม่ใช่น้อยเลยแต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ยากอบกำลังกล่าวก็คือว่าสติปัญญาไม่ใช่ความรู้นะคะ สติปัญญาคนในยุคนี้มีความรู้เพิ่มขึ้นมากมาย แต่ว่าสติปัญญาของเขาไม่ได้เติบโตหรือว่าพัฒนา โดยเฉพาะสติปัญญาในการนำความรู้ไปใช้นั่นเอง ในพระคัมภีร์คนที่มีสติปัญญานะคะ คือคนที่มีมุมมองที่มีคุณธรรม โดยมีความชำนาญในการประยุกต์คุณธรรมในการดำเนินชีวิตนั่นเอง สิ่งที่ยากอบกำลังหนุนใจ สติปัญญาไม่ใช่เป็นเพียงความรู้ทางวิชาการหรือว่าทฤษฎีเท่านั้นนะคะพี่น้องแต่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้งานการดำเนินชีวิต ในที่สุดแล้วสติปัญญาเนี่ยเป็นของประทานจากพระเจ้านะคะทุกคนที่แสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าจะได้รับจากพระองค์ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ระดับ IQ ระดับสติปัญญาของคนคนนั้นนะคะว่าฉลาดแค่ไหนแต่สติปัญญาเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าและเพื่อพระเจ้าในโลกที่พระเจ้าทรงสร้างนั่นเองนะคะพี่น้องดังนั้นทุกวันนี้เราทุกคนล้วนใช้สติปัญญาของโลกไม่ได้อยู่ฝ่ายวิญญาณเนื่องจากมนุษย์ทุกคนเมื่อตกอยู่ในความบาปทุกคนจะต้องระมัดระวังธรรมชาติของความบาปนะคะที่ส่งผลที่เลวร้ายเกินกว่าที่เราจะตั้งใจนั่นเอง ยากอบจึงเตือนเรานะคะพี่น้องในเรื่องของการระวังเพราะที่ไหนที่มีความอิจฉามีความทะเยอทะยานเห็นแก่ตัวที่นั่นก็จะวุ่นวายและมีการกระทำที่ชั่วร้ายทุกชนิดนั่นเอง หากเรารู้สึกว่าเรามีความข่มขืนใจมีความอิจฉาริษยามักใหญ่ไฟสูงปัญญาเช่นนี้ก็ไม่ได้มาจากเบื้องบนนะคะพี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราสติปัญญาที่มาจากสวรรค์แต่เป็นสติปัญญา แบบโลกเนี่ยไม่ได้อยู่ฝ่ายวิญญาณจะเป็นของมารนั่นเองนะคะพี่น้องความบาปในตัวของเราสามารถทำให้ความใฝ่ฝันของเรากลายเป็นความมักใหญ่ใฝ่สูงเห็นแก่ตัวหรือการตัดสินที่เฉียบคมของเราเนี่ยอาจจะกลายเป็นการเผด็จการนะคะการมุ่งมั่นสู่ความดื้อรั้นเกิดความบาปได้เมื่อเราไม่ระมัดระวังสติปัญญาฝ่ายโลก สติปัญญาฝ่ายเบื้องบนล่ะคะเป็นยังไงพระคัมภีร์บอกว่าสงบสุขสุภาพเปี่ยมด้วยความเมตตาไม่ลำเอียงไม่น่าซื่อใจคด และในพระคำของพระเจ้าก็เป็นความจริงและย้ำเตือนกับเรานะสดุดีบทที่111ข้อที่10นะคะได้กล่าวว่ายำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญาบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้รับความเข้าใจดีนะคะ ดังนั้นความสุภาพอ่อนน้อมเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่หลายคนไม่ค่อยนิยมในปัจจุบันเพราะอาจจะคิดว่าความนอบน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นความอ่อนแอแต่พระเยซูคริสต์กลับให้ความสำคัญกับผู้ที่สุภาพอ่อนน้อมและถ่อมตนนั่นเองนะคะพี่น้องวันนี้นะคะเราเองจะต้องเรียนรู้นะคะที่จะพัฒนาชีวิตของเราให้มีการกระทำที่อ่อนสุภาพอยู่เสมอและดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้านะคะพี่น้องเพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าและเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าพระเจ้าจะทำงานผ่านชีวิตของเราได้ วันนี้ขอให้พระเจ้าที่จะเข้ามาในชีวิตของเราและให้เราเนี่ยจะมองเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการอ่านพระคำของพระองค์การใช้เวลากับพระเจ้าผ่านการอธิษฐานการใคร่ครวญ ถึงพระคำความจริงของพระเจ้าเมื่อความจริงของพระเจ้านั้นเข้ามาในจิตใจของเราถ้อยคำของพระเจ้านั้นจะทรงชันสูตรจิตใจของเราไม่มีสิ่งใดที่เราจะปิดซ่อนเร้นไว้กับพระเจ้าได้เลยนะคะแล้วเชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยปัญญาที่มาจากเบื้องบนที่มาจากพระเจ้านะคะพี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาที่แท้จริงที่พระองค์บอกเราทั้งหลาย เป็นสติปัญญาที่ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ IQ ไม่ใช่ความเก่ง แต่เป็นสติปัญญาที่เกิดจากการพึ่งพาพระเจ้า การมีความสัมพันธ์ที่สนิทแน่นแฟ้นกับพระองค์ และการดำเนินชีวิตตามถ้อยคำแห่งความจริงของพระองค์ นั่นคือคนที่ฉลาดในการดำเนินชีวิตที่แท้จริง พระเจ้าขอพระองค์ช่วยให้เราดำเนินชีวิตติดตามพระองค์อย่างแท้จริงด้วยเถิดพระเจ้า โดยการดำเนินชีวิตที่มาจากเบื้องบน และห่างไกลจากการดำเนินชีวิตที่มาจากฝ่ายโลกค่ะ แต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยและสนชุจิตใจของเรา ยามใดที่เราใช้สติปัญญาฝ่ายโลกมากเกินไป ให้เราที่จะกลับใจใหม่ค่ะแด่พระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในเช้าวันใหม่นะคะ